ตอนนี้ ทองคำรางวัลที่ลุ้นได้ก็คือ 200,000 บาท 100,000 บาท ทองคำมูลค่า5 บาท เป็น200,000 บาท เงินสด300,000 บาทครับ สร้อยจากแหวนที่ครับผมอุ้ยกระเป๋าครับผม
แจ่มใสทุกคนเลยค่ะ
ชิงร้อยชิงล้านครับผม พี่ป๊อปครับ โอ้โห สุดยอดนักกีฬา สุดยอดเลยนะครับในตรงนี้ รางวัลกระเป๋าเป็นของคุณน้ำคุณน้ำครับ รางวัลสุดท้ายครับ1,100,000 บาทจะเป็นของใครรางวัลสุดยิ่งใหญ่รางวัลนี้ กล่องสุ่มชิงร้อยชิงล้านและพี่แอนทองประสม